บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กูคือบุรีรัมย์
มีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาทีดุดันตามแท็กติก ตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่ง สอง สาม
บุรีรัมย์ let's go. บุรีรัมย์ let's go. บุ บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม กูบุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใครกู บุรีรัมย์ กูบุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม
ตอนนี้เรานำบีจีหนึ่งศูนย์ครับ
ตอนนี้บุรีรัมย์เรานำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ คิดว่ามีอีกแน่นอนครับ
ชัวร์ชัวร์เย้
เย้ รับสู้
ค่ะ พวกเรากองเชียร์บุรีรัมย์นะคะตอนนี้ครึ่งหลังแล้วนะคะ บุรีรัมย์นำหนึ่งศูนย์นะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ บรรยากาศในสนามสนุกมากๆเลยค่ะ ทุกคนมาดูเยอะๆมากๆเลยนะคะ ค่ะ แมตช์ต่อไปขอให้เอ่อบุรีรัมย์ไปกันเยอะๆนะคะ เอาใจช่วยบุรีรัมย์เพื่อคว้าสามแต้มเพื่อเป็นแชมป์ในไทยลีกค่ะ
ซื้อเบียร์มาเทเบียร์ก็
เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย รวมใจเราด้วยกัน ให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครเดินคนเดียว เพราะหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
สู้ต่อไปค่ะเล่นให้เต็มที่
ก็นัดหน้าก็สู้ให้เต็มที่นัดนี้ไม่เป็นไรสู้ต่อไป
ถึงพี่จะแพ้ในเกมนี้แต่พี่ก็ชนะใจแฟนบุรีรัมย์ทุกคนเลยค่ะสู้ๆค่ะ
ชนะหรือแพ้ไม่เป็นไรแต่พี่ก็ คือหนึ่งในใจหนูตลอดไป
ไม่เป็นไรค่ะรอบนัดหน้าเอาใหม่ตามเชียร์ทุกๆนัดค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆ
ไม่เป็นไรค่ะแมตช์หน้าสู้ๆใหม่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเกมหน้าเอาใหม่สู้ๆนะคะยังไงเราก็จะเอาแชมป์ทุกแชมป์มาให้ได้ค่ะ
กีฬามีแพ้มีชนะครับขอให้นัดหน้าเอาใหม่ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Strike Back ครับ
ก็ขอให้สู้ต่อไปค่ะถึงแม้แมตช์นี้เราจะแพ้นะคะแต่ว่าแมตช์หน้ายังมีอีกค่ะ
สู้ๆสู้ๆสู้ๆ
รวมใจเราด้วยกัน ให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครเดินคนเดียว เพราะหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย